สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่อง Cyber Channel และท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการจองคิวต่อใบขับขี่รถยนต์และรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล ห้า ปีเป็น ห้า ปีขาดไม่เกิน หนึ่ง ปี และใบขับขี่รถยนต์และรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล ห้า ปีเป็น ห้า ปี ขาดเกิน หนึ่ง ปี ผ่านแอปที่ชื่อว่า dlt smart queue อัปเกรดใหม่ล่าสุดจากกรมการขนส่งทางบก โดยมีวิธีการดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง ให้ท่านดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่า dlt smart queue แล้วเปิดขึ้นมา สอง ก่อนที่ท่านจะจองคิวผ่านแอป dlt smart queue ได้นั้น ท่านต้องลงทะเบียนก่อน หากท่านเคยลงทะเบียนมาก่อนแล้ว ให้ท่านกดข้ามได้เลยนะครับ หากท่านที่ยังไม่เคยลงทะเบียน ให้ท่านทำตาม ดังนี้นะครับ โดยการกรอกข้อมูลส่วนตัว กดตรงที่ใช้งานโดย บัตรประจำตัวประชาชน แล้วกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่าน สาม กรอกข้อมูลส่วนตัวให้เรียบร้อย แล้วกดคำว่า ลงทะเบียน สี่ สร้างรหัสผ่านใหม่ และใส่รหัสผ่านอีกครั้งหนึ่ง แล้วกดยืนยัน ห้า เมื่อท่านลงทะเบียนเสร็จแล้ว เลือกสำนักงานกรมการขนส่งทางบก ที่ท่านจะไปใช้บริการ หก เลือกงานใบอนุญาต เจ็ด เลือกหัวข้อที่ท่านต้องการจะต่อใบอนุญาตขับขี่ หัวข้อที่หนึ่ง ใบอนุญาตส่วนบุคคล การขอต่ออายุใบอนุญาตขับรถจาก ห้า ปีเป็น ห้า ปี ขาดเกิน หนึ่ง ปีขึ้นไป อบรมผ่าน e-learning นั่นหมายความว่าใบขับขี่ของท่านขาดเกิน หนึ่ง ปี สามารถต่อได้ครับ แต่ท่านต้องเข้าอบรมออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอล ที ขีด อีเลิร์นนิง ดอท คอม สอง ชั่วโมงก่อนนะครับ เมื่ออบรมออนไลน์เสร็จแล้ว ให้ท่านแคปหน้าจอไว้เพื่อเป็นหลักฐาน ส่วนวิธีการอบรมออนไลน์ ให้ท่านเปิดดูคลิปที่ผ่านมา ผมได้แนะนำวิธีการอบรมออนไลน์ ต่ออายุใบขับขี่ รถยนต์และรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลขาดเกิน หนึ่ง ปี ระยะเวลาการอบรม สอง ชั่วโมง สำหรับหัวข้อที่หนึ่งนี้ เมื่อท่านไปติดต่อที่กรมการขนส่งทางบก ท่านต้องสอบข้อเขียนเพิ่มเติม ข้อสอบมีอยู่ ห้าสิบ ข้อ ท่านต้องตอบให้ได้ สี่สิบห้า ข้อนะครับ หัวข้อที่สอง ใบอนุญาตส่วนบุคคล การขอต่ออายุใบอนุญาตขับรถจาก ห้า ปีเป็น ห้า ปี สิ้นอายุไม่เกิน หนึ่ง ปี อบรมผ่าน e-learning นั่นหมายความว่า ใบขับขี่ของท่านขาดไม่เกิน หนึ่ง ปี สามารถต่ออายุได้ครับ แต่ต้องอบรมออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอล ที ขีด อี เลิร์นนิง ดอท คอม หนึ่ง ชั่วโมงก่อนนะครับ จะคล้ายๆกันกับหัวข้อที่หนึ่งครับ แตกต่างกันที่ชั่วโมงการอบรมไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนวิธีการอบรมออนไลน์ ให้ท่านเปิดดูคลิปที่ผ่านมา ผมได้แนะนำวิธีการอบรมออนไลน์ ต่อใบขับขี่รถยนต์และรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล ขาดไม่เกิน หนึ่ง ปี ระยะเวลาในการอบรม หนึ่ง ชั่วโมง หัวข้อที่สาม ใบอนุญาตส่วนบุคคล การขอเปลี่ยนชนิดใบอนุญาตขับรถจาก สอง ปี เป็น ห้า ปี สิ้นอายุไม่เกิน หนึ่ง ปี นั่นหมายความว่าท่านมีใบขับขี่ สอง ปี ท่านสามารถจองคิวต่อใบขับขี่ได้เลย โดยที่ว่าท่านไม่ต้องเข้าอบรมออนไลน์นะครับ สามารถไปต่อได้เลยนะครับ เมื่อเราเข้าใจการจองคิวผ่านแอป dlt smart queue ทั้ง สาม หัวข้อแล้ว ต่อไปจะเป็นการจองคิวนะครับ ในที่นี้ผมเลือกหัวข้อที่สอง ใบอนุญาตส่วนบุคคล การขอต่ออายุใบอนุญาตขับรถจาก ห้า ปีเป็น ห้า ปี สิ้นอายุไม่เกิน หนึ่ง ปี อบรมผ่าน e-learning กดเข้าไปได้เลยนะครับ แปด ให้ท่านเลือกวันที่ท่านจะไปใช้บริการ ให้เลือกตรงที่วันที่มีจุดสีดำๆนะครับ สำหรับจุดสีแดงๆก็คือวันหยุดนะครับ หากเดือนที่ท่านเลือกไม่มีจุดสีดำเลย ที่เขียนคำว่าเต็ม ก็หมายความว่าเดือนนั้นทั้งเดือนเต็มหมดเลยนะครับ ให้ท่านกดเลื่อนเดือนตรงขวามือตรงนี้นะครับ เก้า ให้ท่านเลือกรอบบริการ โดยกดตรงคำว่า กรุณาเลือกรอบบริการ แล้วกดยืนยันการจอง จะมีหน้าป๊อปอัพเด้งขึ้นมาว่ายืนยันการจอง ให้กดตกลงนะครับ สิบ ท่านจะเห็นข้อมูลการจองของท่าน ให้ท่านทำการแคปหน้าจอเอาไว้เพื่อไว้เป็นหลักฐานนะครับ หากท่านต้องการที่จะยกเลิกการจองนี้ ให้ท่านกดตรงที่รูปหุ่นยนต์นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วจะมีเมนูเด้งขึ้นมา ให้กดยกเลิกการจองนี้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เสร็จสิ้นในการจองคิวต่อใบอนุญาตขับขี่รถยนต์และรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล ห้า ปีเป็น ห้า ปี ขาดไม่เกิน หนึ่ง ปี และขาดเกิน หนึ่ง ปีนะครับ เมื่อท่านจองคิวเสร็จแล้ว ให้ท่านเข้าไปอบรมออนไลน์ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอล ที ขีด อี เลิร์นนิง ดอท คอม ของกรมการขนส่งทางบก เลือกประเภทที่ต้องการจะต่ออายุใบขับขี่ รถยนต์และรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลตามความต้องการของท่านนะครับ ส่วนวิธีการอบรมออนไลน์ให้ท่านเปิดดูคลิปที่ผ่านมา ผมได้ทำการอัปโหลดคลิปแนะนำวิธีการอบรมออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอล ที ขีด อี เลิร์นนิง ดอท คอม ไว้แล้วนะครับ เปิดดูได้เลยนะครับ เมื่อท่านจองคิวและอบรมออนไลน์เสร็จแล้ว ให้ท่านไปติดต่อที่กรมการขนส่งทางบกในวันเวลาที่ท่านจองคิวได้เลยนะครับ เอกสารที่ท่านจะต้องเตรียมไป หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชนของท่าน สอง ใบขับขี่เก่า สาม ใบรับรองแพทย์ สี่ หลักฐานการจองคิวและอบรมออนไลน์ เมื่อครบแล้วให้ท่านไปติดต่อที่กรมการขนส่งทางบกได้เลยนะครับ เมื่อท่านดูคลิปนี้จบแล้ว ผมหวังว่าทุกท่านคงจะเข้าใจแล้วนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องนะครับ หากท่านใดที่ยังไม่เข้าใจ ก็กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ทุกคำถามผมก็จะพยายามหาคำตอบมาให้ทุกท่านนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆสมาชิก ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนดูคลิปใหม่ๆก่อนใคร ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ